โอ้ข้าวราดแกงคนมุงทุกคน นี่คนเยอะมากร้านนี้
แม่ทำอะไร
เฮ้ยเขาไม่ได้ไม่ใช่ข้าวราดแกงเขาเป็นกับข้าวนะขายเป็นกับข้าวนะครับ นี่ทุกคนดูดิมีคนมาซื้อ นี่
ปลาทอดน้ำปลาเหรอ
อ๋อเยอะเลยเยอะเลย นี่ครับ ทำกันใหม่ๆตรงนี้เลยดูดิโอ้ นี่น่าเป็นแกงเขียวหวานนะ อันนู้นก็จะเป็น ผัด ผัดอะไรสักอย่างหนึ่งด้านนู้นเนาะอ่านี่ครับ กำลังทำอยู่หลังร้านเลยโอ้โหสามกระทะเลยทุกคนนี่ ถนนคนเดินขอนแก่นนะอ่ามีไก่ใต้น้ำด้วย มีไก่ใต้น้ำด้วยนะครับอ่า ขายเป็นกับข้าวนะ นี่ ใครจะกินกับข้าวอร่อยๆต้องร้านนี้ ชื่อร้านอะไรเนี่ยร้านตาตุ้มอ๋อร้านตาตุ้มนะครับ
ใช่
ร้านตาตุ้มนะ ข้าวราข้าวราดแกงไม่ใช่แกงอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาขายแกงอย่างเดียวเป็นกับข้าวนะอ่า นี่
ปลาแนงกับปลานะคะ
นี่นี่กำลังเทกำลังเท
อืม
พะโล้เหรอนะพะโล้เหรอ
ไม่ค่ะปลานิลผัดขึ้นฉ่ายค่ะ
ผัดขึ้นช่าย ปลานิลผัดขึ้นช่ายนะทุกคน อ่านี่ไข่ลูกเขย
พะแนงกับปลานะคะ
นี่แม่ค้า
ผัดเผ็ดพวงไข่ไก่สุกแล้วนะคะในกระทะนะคะลูกค้า
อ่ามีที่วางเหรอเต็มไปแล้ว
<chuckles> นู่นเหลือเหลืออย่างหนึ่ง
อ๋อเหลืออีกหนึ่งอย่าง นี่ครับ
วันนี้มาสายทำไม่ทันเลยค่ะวันนี้
แม่ค้ามาสายทำไม่ทันเขาบอกนะ สั่งได้เลยนะครับ
ร้อยหนึ่งพอดีค่ะ
อ๋อถุงละห้าสิบเหรอ
แกงถึงจะสี่สิบบาทค่ะ
อ๋อแกงสี่สิบบาทนี่ ขายดีนะทุกคน
รับอะไรดี สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะแกง